ถึงแล้วครับ FC ถึงแล้วฮะ พี่เขาขอบคุณมากครับผม FC ฮะพี่จะถึงแล้วนะครับผมตัวนี้ฮะ ลองรอรับเรือครับผมพี่เชย วันนี้ไกด์สุดยอดเลยฮะ ลุงหวด ชาแนลครับผม
50 บาท
ครับถึงแล้ว FC ค่อยครับผม ครับผม ครับผมครับผม ครับโชคดีครับ พี่ก็มาจากนะฮะ มาจากแก่ง 2ครับผมวันนี้ผีเสื้อเยอะ บรรยากาศครับผม กลับมาแล้ว FC วันนี้ ผีเสื้อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้
โอ้ยกระเป๋า
บรรยากาศ
มีไหม
ครับผมครับผม ครับพี่
หมวกเอาหมวกเขา
หมวกครับผม
ใส่เฉยเลย
กดไลค์แชร์ด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ
ครับลุงหวด ชาแนลครับผมขอบคุณเดินทางสวัสดิภาพครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ออกอากาศนะฮะ
ได้เลยครับ
ผมขอบคุณครับ
ผมก็แชร์เลยครับลุง
ครับพี่ขอบคุณมากครับอันนี้แขกเดินทางกลับเลย FC ครับถอยหลังครับกลับกรุงเทพฮะ วันนี้ก็มาเรื่อยๆครับแขกมาเลยครับยาวเลยครับ โอเคครับพี่ยาวเลย โอเคครับผม ครับผมครับเดินทางสวัสดิภาพครับผม ครับเราดูตอนเย็นครับผม FC เราก็จะมีของขายนะ FC มาที่แก่งนะจะมีพวกขิงพวกเสาวรสนะครับตามก็ราคาถูกนะมีเสาวรสนะ FC ที่แก่งมีขายครับเนี่ยสอบถามได้ฮะมีขิงมีมันมีเสาวรสของป้าชะม้อยครับผม ครับอุดหนุนได้ครับผมแกงป่านะ FC กินที่แก่งบางระจันครับผม บรรยากาศโดยรวมครับ FC เดี๋ยวรอกลับมาอีกครับข้างบนมีแขกขึ้นไปอยู่ ทำไมมอม จะมอมรอครับ FC นี่บรรยากาศนะ เดี๋ยวจะมอม ทำไมมาที่ตาเลย ฮะทุบกันเลย ฮะเที่ยวแก่งไม้ มอมโอ้มอมมา อะไรแล้วนะจัง ฮะ โอ้โห เอ้ยสู้ตายคนนี้โอ้โหมันนี่มันสู้ตายนะ สบายฮะ สบายเฮ่ ดูเด็กๆหน่อยครับ FC บรรยากาศรวมฮะ ก็ตัดไปใส่ภาพน้องหมาหน่อยครับผม แดกสวัสดีโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ้าแดกมันยืนครับผม FC โอ้โหโอ้โห โอ้โหมอมโอ้โห ตัดภาพให้ดูน้องหมาครับ FC บรรยากาศ เช้าแก่งบางระจัน FC บรรยากาศหลวงครับผม ที่นี่ห้ามจับสัตว์น้ำนะครับผมเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำนะฮะ ครับบรรยากาศแก่งระจันวันนี้ FC วันนี้ก็พี่ๆเขาก็มาเที่ยวแก่งเนาะพี่น้องมาเที่ยวแก่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงหวด Channel ครับผม ดูดอกไม้สวยๆ FC หน้าแก่ง นี่กลับมาจากไร่จากนากันนะครับผม FC กลับแล้วนะฮะ กลับจากแก่งสองครับผม
ขอบคุณครับ
ผมสวัสดีครับพี่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องลุงหวด Channel ครับผมบ้านหนองไม้นาครับผม
ครับ
ครับ
สนุกครับสนุก
รู้แล้วละ เอ้ยยังจะปากอีก รู้แล้ว ท่านนี่
นี่กลับมาจากแก่งสองเลยนะฮะดูผีเสื้อมาครับ FC วันนี้ผีเสื้อคาดว่าจะไม่เยอะนะครับผมเพราะว่าอากาศมันไม่ร้อนเนาะ ต้องงอนร้อนครับผมสวัสดีครับพี่ ครับสนุกนะครับ ครับผมช่องลุงหวด Channel ครับผม สวัสดีครับผมโชคดีครับ
ไป
นะครับพาแขกกลับมาแล้วนะฮะ นี่ก็ไกด์ไวนะฮะไวมากครับผมวันนี้ ครับเชิญพร้อมแล้วเชิญเลยครับผม ไปแก่งสองไปดูผีเสื้อนะฮะวันนี้ผีเสื้อก็อากาศไม่ร้อนถ้าร้อนเยอะครับผม เดี๋ยวจะไปแก่งสองนะครับ ไกด์แหวงฮะรอแล้วไปครับไปแก่งสองกันครับดูผีเสื้อ นี่ไกด์แหวงครับผม พี่ สวัสดีครับพี่จากช่องลุงหวด Channel ครับผมบ้านหนองไม้นาครับผม ขอบคุณครับผมกดไลค์กดแชร์นะฮะมีทั้งหลายอารมณ์หลายหลากรสแบบคลิปครับผมดราม่าก็มีนะครับ ไปแล้วไปแก่งสองฮะ นะวันนี้แขกก็พอสมควรครับพี่ คุณป้าก็ดูเดินไม่ค่อยแข็งแรงเลยนะคุณป้า เดิน
ขาไม่ค่อยจะดี
คุณป้าม้อยเดินเหมือนจะไม่ไหวนะแต่ก็ยังเอานะ
ให้นวด
ก็เตรียมเรือรอแขกไปดูผีเสื้อ FC ครับสวัสดีครับผม จากลุงหวด Channel สวัสดีฮะ เราจะไปดูผีเสื้อแก่งสองนะครับ ไปดูผีเสื้อใช่ไหมจ๊ะดูผีเสื้อ ไปดูผีเสื้อเนาะ อ่าฮะอ๋อจ้า โอเค speak Thai เนาะเนาะ ครับ namaste ครับ อันนี้ก็เป็นต่างชาตินะจะไปดูผีเสื้อครับผม ปากีสถานอินเดียไม่รู้นะฮะ ครับผม
เดี๋ยวโดนอย่าจับกากเรือนะ
ระวังตรง hand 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 ครับโชคดีครับ บ๊ายบาย
Bye bye.
ผมลุงหวด ชาแนล โอเคครับผม เอาไปแก่ง 2ครับ FC ครับ FC วันนี้ก็แขกเริ่มทยอยมานะฮะ
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยเข้าใจครับแต่ภาษาลาว 4 คัน
ก็ปิดคลิปนี้ไปตรงนี้นะ FC สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวด ชาแนลครับผม สวัสดีครับ